สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับมาตามเอาว่าวอีกแล้วนะครับผม ลงเมื่อเช้านี้นะครับก็ประมาณ5 โมงนะครับตี 5นะครับผม เรามาดูว่าวกันนะครับผม นี่นะครับ วันนี้เกิดอะไรไม่รู้นะครับเหมือนจะไม่ได้อาบน้ำมานานแล้วนะครับก็เลย <laughs> ลงไปนอนแช่น้ำอยู่นะครับโอ้โห อันนี้นะครับ เอาเชือกทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวโน่นเห็นหรือเปล่า โอ้โหนอนแช่น้ำอยู่ เดี๋ยวพี่เบนเอาขึ้นมาก่อนนะครับผมไม่ได้มี อุปกรณ์ถือกล้องนะครับ ขออนุญาตเอาว่าวขึ้นก่อนนะครับ ตอนนี้พี่เบนกำลังดึงเข้ามานะครับ ดึงดึงดึง ไปนอนแช่น้ำอยู่ทั้งว่าวทั้งหางสนูว่าวไม่ขาดนะครับ ยังลั่นอยู่เมื่อกี้พี่เบนซ์กรีดยางอยู่ก็เลยไม่ได้เอามาเอาลงนะครับ มันก็เลยลงไปนอนอยู่ในน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็กลัวเจ้าของเขาว่าอยู่นะครับ <laughs> ฮะ โอ้โหได้ปลาแล้วป่ะเนี่ย โอ้ยน่าจะติดปลาขึ้นมาด้วยเนาะ โอ้โหสภาพ เดี๋ยวพี่เบนซ์เก็บว่าวก่อนนะครับผม เปียกไปแล้ว เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> กว่าจะเก็บว่าวได้นะครับเก็บอย่างทุลักทุเลเลยนะครับ โอ้โหมันไม่เห็นใจกันเลยนะครับตอนแรกพี่เบนซ์คิดว่ามันน่าจะ ค้างคืนนะครับที่ไหนได้โอ้โห ดู สภาพ ก็แอบลุ้นอยู่นะครับเมื่อเช้านะครับ พี่เบนซ์กรีดยางอยู่ก็เลยไม่ได้มาเอาว่าวลงนะครับนู่นก็ ขี่รถไปไกลประมาณสัก600 ถึง 700 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ แต่ก่อนนู่นนะครับมันจะลงตรงนู้นนะครับนู่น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  อันนี้พี่เบนซ์เปลี่ยนที่ผูกเชือกว่าวนะครับมันก็เลยลงตรงสระนะครับ ถ้าพี่เบนซ์ผูกที่เดิมน่าจะลงที่เดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นเชือกคนละตัวนะครับ มาดูเชือกว่าวมันข้ามสายไฟนะครับนี่นี่นี่ เห็นกันหรือเปล่านี่มันข้ามมาจาก ต้นมะม่วงนะครับ โอ้โห เอา เป็นไงสภาพนะครับ เรามาดูเขาสนูว่าวนะครับอันนี้นะครับ เห็นกันหรือเปล่านี่นะครับชั้นเดียวไม่ขาดไม่อะไรเลยนะครับ ตกโอ้โหไม่น่าจะตกมันไม่น่าตกเลยเนาะ มันจะค้างคืนก็ยังดีนะครับที่ถึงตีห้านะครับ ตีห้าก็คือไม่มีลมนะครับ แต่พอมา6 โมงนะครับอ้าวลมมาแล้วนะครับ อยู่ดีๆก็หายไปตีห้าโอ้โหพี่เบนก็แอบฟังอยู่เอ้า เสียงสนูว่าวหายหรือว่าสนูว่าวขาดใช่หรือเปล่ามันน่าจะลงแล้วมั้งเพราะว่าไม่มีลมนะครับมันเงียบมากนะครับ อ่ะ <laughs> อันนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์เพื่อแสดงความเสียใจนะครับ ให้กับว่าวตัวนี้นะครับ มันลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คกล้องก่อน นะครับ ลงไป ลงทำไมไม่รู้นะครับ พี่ก้องพี่เบนก็น่าจะโดนน้ำนะครับ เมื่อกี้นะครับ มันก็เลยไม่ชัดนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กดไลค์นะครับผม กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม บ๊ายบาย